คนที่อยากจะทำการค้นหาข้อมูลต่างๆ ที่มีอยู่บน GitHub นะครับในบทนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานโดยพื้นฐานกันนะครับผมเพราะบางคนอาจจะไม่แน่ใจเนาะว่าจะไปหาสิ่งดีๆที่มีบน GitHub ที่จะเป็นรวบรวม Open Source แล้วก็พวกตัวโค้ดต่างๆ ที่มีเป็นตัวอย่างให้ดูจากไหนได้บ้าง หรือว่าเราจะนำโปรแกรมของคนอื่นมาใช้งานต่างๆเนี่ยนะครับผมก็โดยเริ่มต้นแล้วนะครับในตรงนี้แนะนำให้ทุกคนสมัครสมาชิกเว็บไซต์ GitHub ก่อนเลยนะครับผมขั้นตอนในการสมัครก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับจากนั้นพอเราสมัครเสร็จเนี่ยมันจะมีที่หน้า Explore ตรงนี้นั่นเองนะครับผมเมื่อเรากดมาดูที่ตัว Explore เนี่ยนะครับมันก็จะมี Explore ดูหลายแบบเลย มันอารมณ์เหมือนหน้าฟีดของ Facebook เลยอะไรเงี้ยแหละนะครับผมเราไปลองกดดูอ่านแต่ละอย่างที่เขาคัดเลือกมาให้เราตามอัลกอริทึมเนาะหรือว่าเราจะไปดูตาม topic ที่เราสนใจเลยก็ได้นะครับซึ่ง topic ตรงนี้นะครับมันก็จะมีพวก topic หัวข้อย่อยตามภาษาโปรแกรมต่างๆ หรือว่าเราอาจจะไปดูพวกเป็นTD Ajax Algorithm ที่เป็นหัวข้อโดยเฉพาะเป็นต้นนะครับ อย่างเช่นบางคนสนใจเรื่อง Android ก็กดไปดูเรื่อง Android นั่นเอง Android มันก็จะมีหัวข้อต่างๆนะครับมากมายเนาะในส่วนของ topic ตรงนี้ ซึ่งวิธีในการหา topic ตรงนี้นะครับผมก็แน่นอนว่าเราอาจจะต้อง scroll หาดูนิดนึงนะครับ มันมีค่อนข้างเยอะ หรือเราอาจจะลองค้นดูบน Google ไปโดยตรงๆก็ได้เนาะถ้าเกิดหาไม่เจอ GitHub นะครับ topic สมมุติเราสนใจเรื่องเกี่ยวกับการเกม development นะครับผมก็ลองค้นดูตามนี้เนาะก็จะเจอ GitHub Topic ที่เป็นของตัวเกม development โดยเฉพาะเป็นต้นนะครับผม โอเคครับ อันนี้มันก็จะประมาณนี้เนาะซึ่งต่อมาก็จะเป็นเรื่อง trending นะครับ trending ก็แน่นอนว่าก็จะเป็นเรื่องที่นิยมในช่วงนี้นะครับ คัดกรองตามภาษาโปรแกรมต่างๆได้นะครับผม อย่างเช่นนะครับ ภาษาโปรแกรม JavaScript เนาะสมมุติคุณใช้ JavaScript ก็ลองค้นหาดู ก็จะเจอว่ามีอะไรที่มาใหม่ในช่วงนี้ที่น่าสนใจนั่นเอง หรือในกลุ่มของ collection นะครับ จะคล้ายๆ topic แต่ว่า collection เนี่ยมันจะมีคนมากำหนดมาให้เราเลย อย่างอันนี้มี Game Engine มีสำหรับชาวบราซิล หรือว่า Learning to Code อะไรเงี้ยนะครับ วิธีในการเลือกนะครับ Open Source Project การที่ทำโค้ดสวยงาม ในหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับฟังเพลง หรือว่าการทำแอปพลิเคชันกับ รัฐบาลมีของ Minecraft อะไรเงี้ยนะครับผมหัวข้อมันค่อนข้างเยอะและหลากหลาย แนะนำว่าไปลองกดอ่านดูกันนะครับผมสุดท้ายในตรงนี้นะครับเวลาที่เราจะใช้ GitHub เนี่ยเราก็สามารถที่จะค้นลงไปได้ และจะมีโปรเจกต์นี้ที่ผมแนะนำคำว่า Awesome นั่นเองใครหา Awesome ตรงนี้ไม่เจอนะครับ แนะนำว่าให้ค้นหาบน Google ก็ได้นะครับ พิมพ์ GitHub แล้วคำว่า Awesome ลงไป มันจะเป็นโปรเจกต์ที่รวบรวมที่เป็นรูปแว่นตัวนี้ครับสีม่วงเนี่ยสีชมพูเนี่ยมันจะเป็นรวบรวมพวกลิงก์ที่น่าสนใจต่างๆ ซึ่งลิงก์มันมีหลากหลายเลยนะครับ อย่างในแพลตฟอร์มต่างๆ Front End Back End ต่างๆ อย่างแพลตฟอร์มลองกดไปอ่านดูก่อนก็ได้นะครับ ก็จะมีของ Node.js Front End iOS Android แยกย่อยกันไป ในมุมหนึ่งคล้ายๆ Topic นะครับ แต่ว่า Topic อะไรพวกนั้นมันเป็นระบบของ GitHub อันเนี้ยมันเป็นชุมชน ชุมชนมารวบรวมให้นะครับ อย่างใน Node.js สมมุติคุณสนใจเรื่องตรงนี้กดคลิกไปอ่านดู ซึ่งถ้าใครไม่แน่ใจหา Awesome อะไรงี้ไม่เจอนะครับ สมมุติคุณใช้ภาษา Python ค้นหา GitHub Awesome นะครับ แล้วก็ตามคำว่า Python นั่นเอง ก็คือไปหาในส่วนของ repository หรือก็คือโปรเจกต์ของตัวนั้นๆนะครับ เพื่อไปหาลิงก์ที่น่าสนใจต่างๆ เพราะว่าในตรงนี้นะครับ Awesome เนี่ยที่รวบรวมลิงก์ที่น่าสนใจมันจะมีลิงก์พวกตัว library หรือส่วนเสริมต่างๆด้วยนั่นเอง อย่างเรื่องเกี่ยวกับเสียง audio เนาะ audio มีอะไรที่น่าใช้งานมั่งใน Python นะครับ และแต่ละตัวคืออะไร มาลองอ่านดูได้นั่นเอง แล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็น Open Source Project ที่เราอาจจะนำไปใช้งานต่อได้ Authentication เรื่องการเข้าระบบนะครับ มี library อะไรบ้างที่จะพอให้ใช้งานในการเข้าระบบ หรือเนี่ยในส่วนของตัว JWT อะไรเงี้ยนะครับผม ดังนั้นในตรงนี้เราจะเห็นว่าลิงก์มีเยอะอย่างมากนะครับ และเป็นแหล่งข้อมูลที่เยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าที่ตัว Awesome เนี่ยมันก็จะเป็นที่โปรเจกต์อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจอย่างมากนะครับผมสำหรับในการรวบรวมข้อมูลที่น่าสนใจต่างๆ นั่นเอง